คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการเงินแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของคนเกิดวันศุกร์ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินดีกว่านะครับ การเงินในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นการเงินมีเรื่องรายจ่ายที่มันเป็นสายฟ้าแลบ คือมีเรื่องรายจ่ายมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องระวังให้ดีในเรื่องของการจัดการเรื่องรายจ่ายให้มันเหมาะสมก็แล้วกัน เดี๋ยวรายจ่ายมันจะเยอะจนเกินไปทำให้คุณเองเนี่ยค่อนข้างจะเดือดร้อนร้อนใจเหมือนกันในเรื่องของรายจ่ายดังนั้นก็ต้องมีการจัดสรรจัดการในเรื่องของการเงินของตัวคุณเองให้ดีไพ่ขึ้นอีโก้หมายถึงว่าบางทีคุณเองก็คิดว่าเฮ้ยมันก็คงจะดีขึ้นนะเฮ้ยมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ความเป็นจริงคุณหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับในเรื่องรายจ่ายที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าทำตัวละเลยก็แล้วกันไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่จะต้องเอาจริงเอาจังกับการเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆให้มันจัดสรรจัดการไปที่ทางที่ดีได้มากยิ่งขึ้นจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มขึ้นก็แล้วกันนะครับมาดูช่องทางดีกว่าช่องทางการเงินอย่างแรกนะครับช่องทางแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของการไปโฟกัสในเรื่องของงานปัจจุบันที่คุณทำเองอยู่นะและมันจะค่อยๆดีขึ้นในเรื่องของการเงินจากการที่คุณไม่ให้มันเกิดปัญหามากกว่าเพราะเหมือนว่าคุณเองอาจจะมีโอกาสที่มันมีแต่ความเครียดแล้วมันทำให้เกิดงานมันผิดพลาดหรือมันเกิดเสียเงินเสียทองจากสิ่งที่ทำอยู่และมันทำให้เกิดความเสียหายนะแล้วมันทำให้เราคุณต้องไปใช้จ่ายเรื่องกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอะไรแบบนี้นะเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องไปจ่ายในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องและคุณเองก็ต้องจำใจต้องจ่ายเงินตรงนั้นออกไปดังนั้นสิ่งที่คุณต้องโฟกัสคืองานปัจจุบันและมันจะเกิดปัญหาได้นะครับต่อมาช่องทางที่2ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเหมือนใช้ในเรื่องของศิลปะเหมือนใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถเฉพาะของคุณเนี่ยที่จะสร้างเงินสร้างทรัพย์ให้คุณแต่ก็ระวังความไม่มั่นใจของตัวคุณนี่แหละว่าเฮ้ยมันจะทำได้ไหมมันจะโอเคหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณทำเองและเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องโฟกัสให้มันดีในเรื่องความสำเร็จมันก็บังเกิดขึ้นได้นะในสิ่งที่คุณเองก็ต้องมีการแบบฮึดขึ้นสู้นะในเรื่องของโอกาสต่างๆมันจะค่อยๆให้คุณเนี่ยได้รับความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นจากการกระทำของคุณเองนะครับ เรามาดูในเรื่องของคำแนะนำดีกว่านะครับไพ่จะแนะนำอะไรไหมในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะไพ่ขึ้นเป็น หนึ่งไม้นะครับในเรื่องของการที่อยู่กับปัจจุบันคือเราทำให้ดีในเรื่องของการจัดสรรการเงินทำให้มันสมบูรณ์แบบและเรียบร้อยให้มากที่สุดก็แล้วกันในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการแก้ไขไพ่ขึ้นเป็นวัดเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการที่ดูแลในเรื่องของรายจ่ายให้มันไปตามสติไปตามในเรื่องของการกระทำนะอยู่ปัจจุบันให้ดีและแก้ไขในปัจจุบันให้เรียบร้อยในเรื่องต่างๆอาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายจากการออกเดินทางการไปนู่นไปนี่ไปนั่นอยู่ด้วยเช่นกันก็ต้องระวังให้ดีในเรื่องของการเดินทางต่างๆที่ทำให้มันเสียเงินเสียทรัพย์เพิ่มขึ้นนะครับก็อยู่ที่ว่าคุณเองจะเลือกจัดสรรในเรื่องของการเงินอย่างไรนะมันจะได้ไม่มีรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นหรือมีอะไรบางอย่างต้องจ่ายโดยที่คุณไม่ทราบสาเหตุบางเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรเงี้ยถ้าหากไม่เก็บเงินเอาไว้รายจ่ายก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของไมคิงเนี่ยในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการเงินบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องระวังเรื่องใช้จ่ายตามอารมณ์ตามความรู้สึกของตัวคุณเองด้วยนะบางอย่างมันเป็นความทุกข์แหละบางอย่างมันก็ต้องใช้เงินตามใจนะบางคนก็ไปซื้อนั่นซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อตามที่เราต้องการนะไพ่ขึ้นเป็นคาเฟ่เนี่ยอาจจะไป เที่ยวบ่อยนะซื้อนู่นซื้อนี่บ่อยมันก็เลยทำให้เกิดรายจ่ายที่มัน สร้างความสุขให้กับตัวเองแต่มันก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่ามันเกิดความเครียดที่คุณเองก็ต้องมีจ่ายบ้างมีซื้อความสุขให้ตัวเองบ้างแต่ก็ต้องดูความพอดีที่มันไม่มากจนเกินไปก็แล้วกันมันจะได้สร้างความสุขได้ด้วยแล้วก็ไม่กระทบในเรื่องของการเงินที่ต้องเสียออกไปอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องดูให้ดีที่ไพ่อยากจะแนะนำให้กับเรานะครับ มาดูเรื่องของโชคลาภนะครับในช่วงนี้มีโชคลาภหรือเปล่านะดูสิ โชคลาภนะครับไพ่ขึ้นเป็นนางมนสานะเรื่องโชคลาภมันก็ยังไม่ค่อยส่งผลมากเท่าไหร่นะโอกาสต่างๆเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันจะเสียมากกว่าได้ดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องโชคลาภในช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีมากนักนะครับให้เราเพิ่มพูนพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ลองไปขอกับพระพิฆเนศดูก็ได้นะเรื่องโชคลาภก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับก็แล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละบุคคลแต่ด้วยพื้นดวงของตัวเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลหรือไม่ได้มีมากนักสักเท่าไหร่ในเรื่องโชคลาภนะครับ เรามาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะครับหัวตรงกับเจ้าชะตาพอดีเลยนะในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณเองกระทำในห่วงช่วงนี้มันก็จะเกิดความรู้สึกความสุขขึ้นได้ด้วยการกระทำของตัวคุณเองและทุกอย่างจะสรรสร้างให้คุณเนี่ยได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นในเรื่องของการเงินค่อยๆประคับประคองไปค่อยๆดูบริหารการเงินของตัวคุณเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะเรื่องต่างที่กังวลมันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนอยู่ที่การกระทำอยู่ที่การตั้งสติในการใช้จ่ายต่างๆให้มันอยู่รอดปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกต่อมาไพ่ขึ้นเป็นปีมะเส็งหมายถึงในเรื่องของความระวังนะเรื่องต่างๆที่มันจะต้องมีรายจ่ายต่างๆที่เกิดจากกิเลสเกิดจากความรู้สึกเกิดจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นของคุณเยอะจนเกินไปนะดังแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องต้องจ่ายบางทีมันก็คิดเองว่าเอ้ยมันต้องใช้มันจำเป็นทุกอย่างทุกอย่างมันจำเป็นไปหมดเลยนะคือต้องระวังให้ดีเพราะว่ามันจ่ายออกไปซะเยอะดังนั้นการที่คุณคุมสตินะแล้วก็จัดการในเรื่องของการให้ดีรวมไปถึงเรื่องของพลังงานของเทพเทวานะเทวดาประจำตัวดูแลให้ดีหมายถึงว่าการทำบุญหมายถึงการสร้างกุศลในตัวเองและอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าชะตาแล้วก็เทพเทวานะสิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลให้ในเรื่องของการเงินในเรื่องของชีวิตของคุณเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นหรือปังมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ